พยัญชนะไทยมีทั้งหมด
สี่สิบสี่ตัว
แต่ที่นี่เราเลือกใช้
หนึ่งตัว
นั่นคือ
ดอเด็ก
ดอเด็กของเรามีความหมายว่า
ดิน
และดินที่นี่ก็คือ
ดินด่านเกวียน สว่าดอเด็กจากพยัญชนะไทยนะครับ ที่นี่ ถือว่า มีอัตลักษณ์และก็มีเอกลักษณ์แล้วถือว่าสำคัญยิ่งกับคนที่ด่านเกวียน ดอเด็กตัวนี้มีความหมายแม่นบอ
แม่น
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เกิดมาก็เคยจะปั้นวัวปั้นควายจากเด็กๆจะมาปั้นอันนี้ให้เป็นเรื่องเป็นราวมันไม่เป็นหรอกครับ <laughs> แม้จะได้ครูดีอย่างนายกช่วยสอนนะ เออผมว่า ประมาณเนี้ย <laughs> ซึ่งมันก็ไม่รู้จะเป็นอะไร <laughs> เป็นดินก้อนหนึ่งนะครับเออ แต่ว่านี่คือสุดยอดแล้วสำหรับ ดินด่านเกวียน เป็นส่วนหนึ่งของคำขวัญของจังหวัด นครราชสีมา และคนทั่วโลกนะคนทั่วโลกก็ก็รู้จักดินด่านเกวียนเพราะฉะนั้นจงภาคภูมิใจนะครับพี่น้องเราเกิดในดงดินที่เป็นดงดินที่ดีแมนบอ แมนอยู่ <laughs> ในอดีตนั้นนะครับดินด่านเกวียนถือว่า เป็นดินท้องถิ่นเป็นดิน local แต่ว่าเมื่อโลกมันเจริญขึ้นนะครับ ต่างชาติก็รู้จักดินด่านเกวียนเป็นดินสากลไปแล้วเป็นดินที่เรียกว่าอินเตอร์นะครับชาวต่างชาติมาเนี่ย สนใจ แล้วก็ เข้ามาฝึกมาทดลอง you you love uh, soil of Korat?
Yes, yes, I do.
Uh, why why you love?
Um, it's really intuitive to work with. Um, you can you can really get a good feel for it as you, as you work, and it's responsive. So it um, it really helps to create beautiful shapes
อืมอืม
um, in your pottery.
นะเขาพูดว่าอะไร แปลเขาพูดว่าอะไร <laughs> ดินอินเตอร์ไปแล้วนะครับแต่ว่าพี่น้องเราก็ยัง local เหมือนเดิม
ค่ะ ไม่
<laughs> หูไม่กระดิกผมก็ไม่กระดิกเหมือนกัน Your your country?
England.
England.
Yes.
เราชาว นครราชสีมาชาวโดยเฉพาะพี่น้องที่นี่นะครับที่อยู่กับดินด่านเกวียนในเทศบาลตำบลด่านเกวียนเนาะท่านต้องภาคภูมิใจ
ด่านเกวียนนั้นนะครับเป็นหนึ่งนะครับของความภาคภูมิใจของจังหวัดนครราชสีมานะครับที่ สร้างชื่อเสียงนะครับ ทั้งในประเทศรวมไปถึงต่างประเทศนะครับหลายประเทศนะครับที่รู้จักดินด่านเกวียนเพราะฉะนั้น เราเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างชื่อเสียงแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับ คนโชคชัยแล้วก็คนจังหวัดนครราชสีมาตลอดจนทั้งประเทศไทยครับคอนเซปต์ของการจัดงานนี้นะครับก็มี วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะต้องการอันที่หนึ่งเลยครับคือการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้กับพี่น้องนะครับในชุมชนอันที่สองก็คือกระตุ้นความคิดนะครับของเราช่างปั้นนะครับให้ ได้ใช้ความคิด นะครับในการรังสรรค์ผลงานอยู่ตลอดเวลาครับ
อืมอืมเวลาสอนเขาน่ะภาษาอังกฤษเราสอนยังไงเราสอนเขา เอาเอาเอาไม้จอบก่อน
ก็ มีเป็นบางครั้งครับที่ว่าเราใช้ภาษาอังกฤษ ไม่เข้าใจกันเพราะว่ามันเป็นศัพท์ทางเทคนิคในการปั้นนะครับ
อ่า อ่า
เราอาจจะพูดไม่เหมือนกันแต่ว่าผมก็อาจจะใช้ Google แปล
อ๋อเหรอ
บางคำครับผม
โทรศัพท์เนี่ยนะ
ครับใช้โทรศัพท์แปลก็พอจะรู้เรื่องกันบ้างครับ
อ่า
ครับแต่อันไหนที่ว่าเราบอกกันง่ายๆหรือว่า อันนี้ง่ายเราก็บอกไปเลย
อืม
อันนี้เขาก็เข้าใจครับผม
เนาะ
ครับ
เออเออ
บางบางบางทีตั้งแต่เช้าจนเที่ยงไม่ได้อะไรกันเลยครับ <laughs> เพราะมันแปลแปลกันไม่
เออ
แปลกันไม่ได้
แต่แต่เขา
นะ อย่างน้อยนี่กูก็มีประโยชน์ใช่ไหม
อ่า
ครับผมก็ได้เรียนภาษากับเขาไปด้วยครับผม
อ่านะ
เออโอเคนะ
อ่าได้ได้ได้เออนายกนี่คือผลิตผลผลิตภัณฑ์ที่ออกไปจากด่านเกวียนถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
อืมพวกนี้เอาไปประดับบ้าน โรงแรม
ครับ
นะสถาบันต่างๆนะ
ใช่ครับ
ทีนี้ ในภาวะที่เศรษฐกิจมันมันย่ำแย่ตอนนี้นะมันอาจจะ ส่งผลกระทบ
อ่า
บ้าง
ก็ต้องยอมรับครับเพราะว่า
อืมอืมอืม
ในช่วงที่เศรษฐกิจ ไม่ดีเนี่ยการ เที่ยวหรือว่าการสร้างบ้านของพี่น้องประชาชนเนี่ย
อ่า
ก็จะมี จำนวนลดลง
อืม
นะครับแล้วก็กำลังซื้อนี่ค่อนข้างลดลงแต่ว่าด่านเกวียนก็ต้อง ต้องนิ่งไม่ได้ครับมันต้องเคลื่อนไหวอยู่
นิ่งไม่ได้ อ่า สร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมา
สร้างสิ่งใหม่ๆเพื่อเป็นแรงจูงใจให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ย
อ่าอ่า
เข้ามาซื้อ
อืมอืม
นะครับมันต้องมันต้องเคลื่อนไหวครับถ้าถ้านิ่งเนี่ยเราจะตาย
อืม ครับ
นะครับเพราะจะต้องมีการ ปรับปรุงคิดสิ่งใหม่ๆให้มันดูแล้วดึงดูดใจ
อืม ครับ
กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาจะเล่นเรื่อง เที่ยวชุมชนยนต์วิถี
อืมอืมอืม
อันนี้ก็วัดด่านเกวียนนี่ก็จะเป็น เอ่อเป็นเป็นจุดหนึ่งที่ที่
อ่า อ่าอ่าเมื่อเข้าวัดแล้วก็ดูนู่นดูนี่
จะ เข้าวัดครับเข้าวัดแล้วก็จะมีอะไรดูซึ่งที่ที่วัดเนี่ยก็จะมีเรื่องของเกษตร
อืม อ่า
นะครับมีแปลงนาสาธิต
อืม
นะครับมีทุกปีก็จะมีการลงแขกดำนาเกี่ยวข้าว
อืม ครับ
เทศบาลตำบลด่านเกวียนเนี่ยประกอบไปด้วยสองตำบลนะครับซึ่งตำบลด่านเกวียนเนี่ยอาชีพหลักทำเครื่องปั้น
อ๋อ อืม
แต่ในส่วนอีกตำบลหนึ่งที่เทศบาล มีอาณาเขตไปไปครอบถึงเนี่ยก็คือตำบลท่าอ่างนะครับซึ่งส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนในเขตตำบลท่าอ่างเนี่ยประกอบอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรม
อ่า อืม
นะครับทำนาเป็นส่วนใหญ่
ทำนา
นะครับแล้วก็มีนาเยอะ ก็ทำให้ สามารถผลิตข้าวได้เยอะเนี่ยก็กระทรวงเกษตร ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยเขาก็เลยเห็นเห็นความสำคัญเขาก็เลย มา คุยกับพี่น้องประชาชนว่าสนใจทำ ทำนาเพื่อที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ส่งให้ศูนย์ข้าวไหม
อืมแสดงว่าแสดงว่าที่ต่ำมาแถวนี้
ก็ปรากฏว่า แถวนี้มีกรมมีชลประทานมีระบบชลประทาน
อ๋อ โอ้นาชลประทานด้วย
ครับใช้ชลประทานของ ลำมะเพิง
อ๋อครับครับ
นะครับก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้ได้ ได้ผลผลิตเรื่องเกี่ยวข้าวได้ดีมีมีคุณภาพ
อืม อืม
จากโรงเรียนบ้านด่านเกวียนนะคะโดยมีท่านผอ.วิทูลเฉียบกระโทกค่ะพอท่านผอ.พาพาเด็กๆคุณครูทำเป็นหน่วยจัดเป็นการเรียนการสอนบูรณาการข้ามกลุ่มสาระ
อ่า
พี บี แอล นะคะก็เลยทำให้นักเรียนเนี่ยได้นวัตกรรมใหม่ๆจากในชุมชนที่ปกติเขาจะปั้นเป็นแจกันใหญ่ๆอะไรใหญ่ๆแต่เด็กเรามีความสามารถในการออกแบบเป็นลูกปัดเล็กๆจะเป็นลวดลายต่างๆ
อืม อืม อ่าอ่า อ่า
จากที่ที่เขาได้สัมผัสอาจจะเป็นลายมะยมลายอะไรต่างๆค่ะที่ในชีวิตประจำวัน
อืม
ชอบค่ะ เพราะว่า
อ่า
ด้วยการฝึกสมาธิแล้ว
อืม
จะได้
ครับ
ฝึกการเรียนรู้จากดินค่ะ
นั่น
สำหรับเด็กน้อยๆ เขาจะเอาใช้ไปเป็นพวงกุญแจอะไรพวกนี้ค่ะ
นอเห็นไหม ตัวนิดเดียวแต่ความรู้เยอะ รู้เยอะกว่านายกอีกนะ <laughs> สมัยหน้าระวังมันจะโค่นนายก <laughs> สรุปว่าดินด่านเกวียน จะไม่หยุดอยู่แค่นี้เพราะ
คนรุ่นใหม่รับไปแล้ว
<laughs>
ฉันชอบดินดันเกวียน
โอเค
โอเค
<laughs> Everybody แม้แต่ฝรั่ง from อเมริกา Are you okay? Yes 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 <laughs> เราจะช่วยกันปลุกปั้นนะดินด่านเกวียนเนี่ยให้มันโด่งดัง ต่อไปยังไงยังไงครับท่านครับ
คือเรื่องของด่านเกวียนเนี่ยนะฮะอยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของ รัฐบาลนี่นะฮะเขามีนโยบายที่จะ ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ที่เป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นี่นะฮะเพราะดินด่านเกวียนเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้วนะครับดังนั้นแล้วรัฐบาลมีนโยบายอยู่แล้วที่จะจัดการเอาเอาเรื่องนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่ง ดินด่านเกวียนของเราเนี่ย ในเรื่องของการจัด งานก็ดีหรือการจัดกิจกรรมอะไรต่างๆก็ดีทางทางรัฐบาลนะโดยจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยก็ได้ของงบประมาณมายังรัฐบาลอยู่แล้วเพื่อที่จะจัดงานต่างๆนะครับ หลายๆพวกท่านจะเห็นแล้วหลายๆท่านจะเห็นนะฮะว่า กิจกรรมในด่านเกวียนเราเนี่ยมีจัดขึ้นทุกปีนะเกี่ยวกับเรื่องดินเนี่ยและเป็นการส่งเสริมเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดก็ดีหรือต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ดีได้มาร่วมกิจกรรมตรงนี้เป็นประจำทุกๆปีอยู่แล้วและ สิ่งสำคัญที่สุด เมื่อเมื่อวันที่มีการแถลงข่าวทาง ทางท่านนายกและท่านนายกเทศมนตรีตำบลด่านเกวียนท่านชรินทร์เปลี่ยนกระโทกนี่ก็มีแนวทางนะว่าจะจะจัดปีหนึ่งให้ได้สักสองครั้งหรือสามครั้งต่อปีนะฮะเกี่ยวกับกิจกรรมดีๆอย่างนี้เพื่อจะส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนที่ ปั้น ดินด่านเกวียนเนี่ยได้มีมีการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่และก็ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้ มีการค้าขายดินด่านเกวียนแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับคนโคราชและประเทศไทยเราต่อไปครับ
ดันดันอะไรกันครับ
ช่วยกันดันดินด่านเกวียนให้มันโด่งดัง
พี่คำรณ พี่คำรณว่าที่ที่นี่ใครใหญ่รู้ป่ะ
โอ้โห มองไม่ออกครับ
มองไม่ออกเลยฮะ
ครับ
มีคนรู้
อ๋อ
เนี่ยถามท่านนายกท่านนายกที่นี่ใครใหญ่ครับ
ดินครับ
นะ ไม่มีใครใหญ่กว่าดินถูกต้องแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้อำเภออะไรนะฮะ
โชคชัยครับ
อำเภอโชคชัยชื่อก็ดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วคนอยู่ที่นี่จะมีโชคมีชัย ใน
โชคดีมีชัย
เนาะ
ครับ
ทั้งไปและกลับ
ครับ
โชคดีมีทรัพย์ทั้งปักทั้งกลับและไป
ครับ
นะครับท่านมาอยู่ที่นี่พี่น้องเรามีความโชคดีมีชัยอะไรบ้างครับ
มีดินนะครับที่มีความเป็นพิเศษนะมีแร่เหล็กนะครับ
อ่า อ่า
ที่ไม่เหมือนที่ไหน แล้วก็มีความโชคดีที่วันนี้คน ดินด่านเกวียนคนโชคชัยนะครับได้มี เขาเรียกว่าอนุรักษ์นะครับศิลปวัฒนธรรมวิถีดั้งเดิมนะให้สืบทอดยาวนานถึงชั่วลูกชั่วหลานครับ
ครับ เนาะรักใคร่ปลองดองกันดี
ครับ ครับ
อ่า
เหมือนเนื้อดิน ครับ
คือขั้นตอนการผัดหมี่เนี่ย
ครับ
ถ้าจะสีมันสวยเนี่ยเขาต้องเคี่ยวน้ำมันให้มันไหม้
อ่า
ฮะ ผัดหมี่ก็จะใส่เต้าเจี้ยวฮะ อันนี้ก็จะเคี่ยวน้ำมันให้มันไหม้ให้มันแดงแต่ยิ่งไฟมันต้องแรงกว่านี้ ปกติใช้เตาเตาฟืนน่ะใช้ฟืนน่ะมันจะไฟมันจะแรง
เคี่ยวให้ไหม้ก่อน
เคี่ยวให้ไหม้ เคี่ยวให้ไหม้ต่อจากนั้นต่อจากนั้นพอไหม้เสร็จปุ๊บถึงใส่เต้าเจี้ยว ถ้าเป็นหมี่สดมันจะใส่น้ำนิดเดียว
อ่า
อันนี้มันหมี่หมี่เป็นแห้ง
อันนี้หมี่แห้งต้องใส่น้ำเยอะ
แต่ยิ่งหมี่สดมันจะได้อารมณ์กว่ามันจะนุ่มเส้นมันจะนุ่ม
การหุงข้าวหม้อดินมันจะมีความนุ่มความหอมที่แตกต่างจากพวกที่ใช้ภาชนะอย่างอื่น
อ่า อ่าดมหน่อยหอมไหมดมหน่อย
ใช่
หอมหม้อดิน
หอมแบบ หม้อดินเลยอยู่ค่ะอร่อยค่ะ เอากินกับส้มตำก็ได้ค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เผ็ดอันนี้เผ็ดค่ะ อันนี้ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะ
ลองชิมได้เลยค่ะ กินข้าวกับหม้อดินก็เออก็อร่อยนะคะอร่อยไหมคะ ต้องซื้อต้องซื้อหม้อดินไปหุงแล้วเหรอคะ
ครับ อันนี้มันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับนี้นะ เราก็
ก็ต้องกินเป็นคู่นะ
ผมจัดแข่งนะ
ไป เขาบอกต้องกินเป็นคู่ไปหาคู่ข้างหน้า โอ้โหร้อนเนี่ย
เป่าครับเป่า
โอเคครับ
ร้อนนะครับร้อน
ร้อนร้อน
Everybody are you okay?
Yes yes yes
ตัดเลยเลย
กรึบ อินเตอร์แล้วอินเตอร์แล้ว ไม่ใช่ดินธรรมดา
บ้านเรา
ดินดี
น้ำดี คนดี
มาน้องมาอายจะพาไปเบิ่งอีสานเฮามีของดีหลายอย่างเอ้า
เฮามีของดีหลายอย่าง
มาเถิดน้องนางพี่จะพาไปมาเถิดน้องพี่จะพาไป อีสานเปี่ยมด้วยของดีศิลปะมากมีให้ชมมากมายวัฒนธรรมว่านำข้าเปี่ยมร้นยึดเหนี่ยวใจคนอีสานทั่วไป ฮักกันละดังพี่ดังน้อง
ฮักกันดังพี่ดังน้อง
หมู่เฮาทางผองล้วนคือคนไทยเอ้ามาน้องมาอายจะพาไปเบิ่งอีสานเฮามีของดีหลายอย่าง
เฮามีของดีหลายอย่าง
มาเถิดน้องนางพี่จะพาไปมาเถิดน้องนางพี่จะพาไป โอ้ โอ้ โอ้
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง